เรียกดังๆ
โอนมา ตรงนี้มา มาตัดตอนย้อนนี่เลย
<laughs> เร็วเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนชื่อนะจากแฮอุนเป็นตะตอนยอละแย่เลยนะ ไม่สวยเลยนะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนมา
อะไรนะ เร็วเร็ว
ตะตอนย้อน
ไม่มีใครมาแน่นอนถึงมาก็ไม่ซื้อลูก
เดี๋ยว
เข้าใจไหมถึงมาก็ไม่ซื้อ
มาอุ๊บนี่มาอุ๊บ
วันนี้ยังไงก็ไม่ซื้อ วันนี้ยังไงก็ไม่ซื้อลูกไปเข้าห้องเข้าบ้านไป เข้าบ้าน <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้าน ไม่ยอมเข้าบ้าน
ว่าล้างมันข้างนอกนี่ก็ได้มันยังไม่เข้า
สาวเกาหลีนั่งแล้วไม่ยอมเข้าบ้าน <laughs> รอ รอแม่ค้า <laughs> รอแม่ค้าเหรอ วันนี้แม่ค้าถั่วก็ไม่หาบมา นาทีก็ไม่มา นาทีเขาก็คงไม่ขายวันนี้ เข้าใจไหม นาทีก็คงไม่ขายวันนี้ดูที่อะไรเนี่ยติดหน้าเนี่ยไหนแม่ดูที่อะไรติดหน้าเนี่ย อืม เดี๋ยวนาทีก็คงไม่ขายหรอกไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไหม
ก็จะดูอะไรมันมั่ง
ฮะ
ก็จะดูอะไรมันมั่งนะปล่อย
เออเอาปล่อยปล่อย